มาอัปเดตทฤษฎีย่อยๆเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวของตัวละครคนล่าสุดที่ทาง Gamer Salt เอามาวิเคราะห์ให้ฟังก็คือตัวละครอย่างเด็กน้อยผมเปียคนนี้นั่นเอง เรื่องราวของเด็กคนนี้ผมเคยเล่าไปบ้างแล้วในวิดีโอรวมเด็กทั้ง หก คนก่อนจะมาเป็น Little Nightmares สอง นะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยดูก็สามารถแวะกลับไปดูได้นะครับ ซึ่งหนึ่งในตัวละครเหล่านั้นก็คือเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนี้เนี่ยแหละสถานการณ์ของเธอก็คือติดอยู่ในห้องห้องหนึ่งภายในโรงพยาบาล เด็กสาวพยายามหาทางออกโดยการใช้มือขุดลงไปบนพื้น กระทั่งมีคนส่งช้อนอันใหญ่ลอดประตูมาให้ ตัวเอกคนนี้ก็เลยใช้ของดังกล่าวขุดไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าขุดจนช้อนพังไปทีละอันทีละอัน ซึ่งทุกครั้งที่พังเธอก็จะขีดเส้นเพื่อนับจำนวนเอาไว้ด้วยครับ ในขณะเดียวกันข้อสังเกตก็คือเมื่อช้อนพัง คนที่อยู่ด้านนอกก็จะส่งเข้ามาเพิ่มให้เรื่อยๆอีกด้วยนั่นเอง เด็กสาวก็ขุดวนไปนะครับจนกระทั่งเธอขึ้นไปยังอีกฝั่งได้สำเร็จ พร้อมกับการค้นพบความจริงว่าเธอกลับไปที่ห้องห้องเดิมอีกครั้ง จากนั้นประตูก็เปิดออก เด็กสาววิ่งออกไปตามโถงทางเดิน และเรื่องราวก็เฉลยว่าคนที่จับตาดูเธออยู่ตลอดก็คือ The Doctor ซึ่งมันก็เป็นไปได้ว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่จับเด็กน้อยมาขัง ส่งช้อนให้และก็เฝ้าดูความพยายามของตัวเอก นี่คงเป็นการทดลองที่หมอคนนี้ทำกับเหยื่อของเขานั่นเอง สมมติฐานนี้ได้เชื่อมโยงไปยังฉากหนึ่งในโรงพยาบาลที่เราจะได้พบกับคนไข้คนหนึ่งที่นอนอยู่หลังม่าน เครื่องวัดสัญญาณชีพยังแสดงการเต้นของหัวใจอยู่ครับ โดยมันก็จะช่วยยืนยันกับเราได้ว่าเขาคนนี้ยังมีชีวิตอยู่แน่ๆ และมันคงแตกต่างจาก The Patient คนอื่นๆแน่นอน ทั้งการเคลื่อนไหวอันโรยราของเขา หรือแม้แต่ข้อสังเกตที่สำคัญมากๆเลยก็คือ คนไข้คนนี้สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับ แม้จะสัมผัสกับแสงที่สะท้อนมาจากด้านหลังของเตียงก็ตาม เพราะถ้าเราย้อนไปดู The Patient คนอื่นๆนั้นจะหยุดเมื่อเราส่องไฟเข้าไปนั่นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่โมโนทำในฉากนี้ก็คือการปิดเครื่องช่วยชีวิตของคนไข้คนนี้ลง ส่งผลให้เขาสิ้นใจไปในที่สุด และมันย่อมทำให้ The Doctor โมโหผนวกกับท่าทีกังวลมากๆเมื่อร่างปริศนาร่างนี้แน่นิ่งไป ทฤษฎีนี้จึงให้ข้อสรุปว่าคนไข้คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ แต่ว่าเป็นเด็กน้อยคนนั้นที่ยังอยู่ในการดูแลของ The Doctor เหตุผลที่เกมเมอร์ซอลเอามาสนับสนุนทฤษฎีนี้ก็คือตลอดการสำรวจในโรงพยาบาลนั้นเราจะพบว่าไม่มีใครที่มีชีวิตอยู่เลยที่นี่ครับ เว้นก็แต่ The Doctor กับคนไข้คนนี้เท่านั้น ทีนี้ถ้าเราเอาเรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่ถูกจับเอาไว้ก่อนหน้านั้นมาโยงเข้าด้วยกัน เธอจะเป็นสิ่งมีชีวิตคนที่สามที่อยู่ในโรงพยาบาล และมันก็เป็นไปได้ว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคนคนเดียวกันครับข้อขัดแย้งก็คือขนาดของเด็กกับคนไข้คนนี้นั้นแตกต่างกันพอสมควร ทว่าเขาก็ให้คำอธิบายว่าเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นานพอสมควรครับ เธอคงมีการเติบโตแล้วก็ขยายขนาดหลังจากนั้น ซึ่งมันก็ไม่แปลกเพราะเราก็ต่างได้เห็นการขยายร่างของโมโนและก็ซิกซ์มาแล้วด้วยกันทั้งคู่ ฉะนั้นถ้าเด็กน้อยคนนี้จะถูกเอาไปทดลองโดยใช้พลังงานหรือว่าวิธีการอะไรสักอย่างที่ให้ผลกระทบแบบเดียวกับสองตัวเอก การที่เธอจะขยายขนาดขึ้นมาแบบนี้ก็คงจะมีความเป็นไปได้อยู่นั่นเอง เอาละครับแล้วก่อนจะไปถึงข้อสังเกตสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมที่เล่นเกมหรือว่าทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆก็อย่าลืมตัวช่วยอย่าง Ophtus เอาไว้ด้วยนะครับแว่นถนอมสายตาที่ช่วยลดแสงสีฟ้าจากจอมอนิเตอร์ช่วยลดอาการสายตาเมื่อยล้าแล้วก็อาการปวดหัวจากการเพ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานคุณผู้ชมที่สนใจก็ติดต่อไปที่ Facebook ของ Ophtus ได้เลยนะครับอีกทั้งถ้าใช้ Code The moof ก็จะมีส่วนลดให้หนึ่งร้อยบาทอีกด้วยนะ ประเด็นสุดท้ายก็คือความกังวลและความห่วงใยที่ The Doctor มีให้กับเด็กคนนี้ครับเราเชื่อว่ามันน่าจะมาจาก Basic Instinct หรือว่าสัญชาตญาณพื้นฐานของการเป็นหมอที่ยังหลงเหลืออยู่โดยเฉพาะถ้า The Doctor รับรู้ว่ายังมีคนไข้คนหนึ่งของเขาที่ยังมีชีวิตมีการเต้นของหัวใจอยู่จริงๆมันก็ไม่แปลกที่เขาจะรีบเข้ามาช่วยคนคนนี้อย่างไม่ลังเลแม้ว่าลักษณะนิสัยอีกฝั่งหนึ่งของเขาจะพยายามทดลองต่างๆนานากับเด็กน้อยก็ตามและนี่ก็คือทฤษฎีทั้งหมดครับโดยก่อนจากกันไปก็ย้ำกันอีกทีว่านี่เป็นเพียงสมมติฐานจากข้อมูลเท่าที่มีเท่านั้นนะครับเรื่องทั้งหมดอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงตามนี้ก็ได้สุดท้ายคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะและสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ